สวัสดีค่ะทุกๆคน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับช่วงนี้นะคะ ซีรีส์ที่กำลัง on air อยู่เนี่ยทำเอาพวกเราเนี่ยขอบตาดำไปกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีซีรีส์ที่สนุกสนุกมากมายหลายเรื่องนะคะจาก เกาหลีนะคะ ซึ่งหนึ่งในเรื่องที่น่าติดตามแล้วก็เป็นกระแสที่กำลังพูดถึงกันอยู่ตอนนี้ก็คือนะคะ เรื่อง Again My Life นะคะของอีจุนกินะคะ ซึ่งเป็นหนุ่มหล่อหน้าใสนะคะ ที่เรียกได้ว่าครองหัวใจของสาวๆทั่วโลกไปเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอีจุนกินะคะ แล้วก็มาดูนะคะ ประวัติข้อมูลส่วนตัวคร่าวๆของเขานะคะ ว่า หนุ่มหน้าใสคนนี้เนี่ยนะคะ ทำไมถึงสามารถตกสาวๆได้ทั่วโลกนะคะ ชื่อนะคะของเขาก็คืออีจุนกินะคะ ซึ่งมีอาชีพเป็นนะคะนักแสดงนายแบบแล้วก็เป็นนักร้องด้วยนะคะ อีจุนกิเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะคะ ทำให้ตอนนี้เนี่ยเขามีอายุนะคะเกือบ สี่สิบ ปีแล้วค่ะทุกคน ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่านี่คือหน้าตาของคนที่อายุ สี่สิบ นะคะ คือ เรียกได้ว่าพอเอามาแสดงเป็นบทนักเรียนม.ปลายก็ไม่ติดเลยนะคะ คือหน้าได้มาก คือหน้าเด็กมากๆนะคะ เป็นอมตะมากๆเลย อีจุนกินะคะ มีส่วนสูงออยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักประมาณ หกสิบหก กิโลกรัม เรียกได้ว่าสูงยาวเข่าดีนะคะ หุ่นนะคะในแบบชัดๆเลย กรุ๊ปเลือดของเขาคือกรุ๊ป B นะคะ กรุ๊ป B ต้นสังกัดของเขาก็คือนามูแอคเตอร์นั่นเองนะคะ อีจุงกิเนี่ยเนาะก็โด่งดังนะคะมานานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ เดบิวต์ตัวเองเนี่ยจากการเป็นนายแบบนะคะ เป็นนักร้องแล้วก็เป็นนักแสดงนะคะ ซึ่งผลงานต่างๆของเขาเนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่เรื่องที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขาแล้วก็ กลายเป็นนะคะไวรัลนะคะ ก็คือการที่เขาแสดงเป็นองค์ชายสี่ใน Moon Lover นั่นเองนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าตกแฟนๆได้ทั่วโลกเลยนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็มีนะคะอีกหลายๆเรื่องเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่านะคะ ประวัติของเขาน่าสนใจแค่ไหนนะคะ อีจุนกินะคะมีเขาเรียกว่า ความโรแมนติกนะคะผู้ชายคนนี้นะคะ แล้วก็มีเรื่องของความรักนะคะที่หลายๆคนนะคะน่าจะไม่ค่อยได้เห็นเขาเปิดตัวนะคะ เวลาที่เขาคบหากับใครหรืออะไรแบบนี้นะคะ เขาเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของการมีแฟนว่ามันควรจะเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็นะคะ เขาไม่ค่อยให้นะคะสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ เพราะเขาบอกว่านะคะ ความรักของเขาเนี่ยนะคะ มันคือความโรแมนติกที่เป็นความลับนั่นเองนะคะ ก็คือคนที่จะมีสิทธิ์รู้ได้ถึงเรื่องของความโรแมนติกของเขาเนี่ย ก็คือแฟนสาวของเขานั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะ ก็ยังไม่มีข่าวออกมาว่าอีจุนกิเดทกับใครอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็สถานะก็ยังเป็นโสดอยู่นะคะ อาจจะมีดูใจหรืออะไรแบบนี้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการ confirm จากต้นสังกัดนะคะ ก็ทำให้ตอนนี้สถานะของเขาก็คือโสดนั่นเองนะคะ เคยคบกับนะคะ จอนไฮเยบินนะคะ เมื่อก่อนเนาะ แล้วก็ต้นสังกัดก็ได้แถลงข่าวว่าทั้งคู่เนี่ยได้เลิกลากันไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็ลักษณะนิสัยของอีจุนกินะคะ อีจุนกิเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าแคร์แฟนๆนะคะมากๆเลยนะคะ เขาเป็นคนที่รับฟังนะคะ ความคิดเห็นของแฟนคลับของเขาอยู่เสมอนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่านะคะ เรียกได้แฟนคลับเนี่ยพูดอะไรเนี่ย เขาก็จะเอาคำพูดของแฟนคลับเนี่ยนะคะ ไปปรับปรุงแล้วก็เอาไปเขาเรียกว่า ทำให้นะคะ ตัวเองเนี่ยนะคะ พยายามที่จะ เป็นในสิ่งที่แฟนคลับนะคะ อยากให้เป็นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ อีจุนกิเนี่ยความลับของเขาคือแบบหน้าใสมากๆเลยใช่ไหมคะ เราจะเห็นได้ว่านะคะ แทบจะไม่มีใครเชื่อเลยว่าผู้ชายคนนี้อายุนะคะ อานามปาเข้าไป สี่สิบ แล้วนะคะ เขาอ่ะเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยชอบหน้าตัวเองตอนที่เขายังเป็นเด็กหนุ่มนะคะ วัยน่ารักกระต่อกระแตะประมาณอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ เพราะว่ามันดูสดใสนะคะ มันเขาเรียกว่าไม่ได้ลุคแบบผู้ชายมันแมนอะไรประมาณนี้นะคะ เขาชอบความแมนแมนมากกว่า ก็เลยชอบยิ่งอายุมากขึ้น เขาก็เลยยิ่งชอบหน้าตาของเขา แล้วก็ยังชอบริ้วรอยบนใบหน้าของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่ามันดูมีอายุดีดูลุคแบดแบดดูแมนแมนอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า แล้วก็นะคะ ลักษณะนิสัยของอีจุนกิก็คือจะเป็นคนที่รู้จักระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ โดยที่เราสังเกตนะคะ จากการที่เวลาที่เขาจะไปดื่มไปอะไรอย่างเงี้ยในในชีวิตจริงเนี่ยนะคะ เขาแทบจะไม่เคยชวนแขกที่เป็นผู้หญิงไปด้วยเลยนะคะ ก็คือระวังตัวเองมากๆ แล้วเวลาที่จะไปดื่มไหนเนี่ย ก็มักจะไปกับผู้จัดการนะคะ แล้วก็แยกตัวออกมาเพื่อที่จะไม่ทำให้มันเกิดปัญหาอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า ที่สำคัญเลยนิสัยของสามีแห่งชาติคนนี้ก็คือเป็นคนบ้างานนะคะ อีจุนกิเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะคะว่าเขาเนี่ยนะคะชอบทำงานมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่า เอ่อมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยที่เขาจะต้องอยู่เฉยๆโดยที่ไม่มีงานทำนะคะ เขาอะชอบที่จะทำงานนะคะ อยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกใจว่านะคะซีรีส์ของเขาหรือผลงานของเขาเนี่ยนะคะที่ออกมาเนี่ยมันมีเยอะมากๆเลย เพราะว่าเขาเนี่ยหลงไหลในการทำงานนั่นเองนะคะ แล้วก็ชิ้นงานหรือผลงานที่เขาชอบในส่วนใหญ่เนี่ยนะคะจะเป็นละครแนวแฟนตาซีนะคะเพราะว่าจุนกิบอกว่านะคะเขาเนี่ยเหมาะสมกับบทบาทพวกนี้มากกว่านะคะก็เลยทำให้นะคะส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเขาก็จะ ไม่ลังเลทันทีเลยเมื่อได้รับการทาบทามให้เล่นบทในแนวแฟนตาซีอะไรแบบนี้นะคะเขาบอกว่าหน้าตาเขาเนี่ยมันได้นะคะจริงๆแล้วมันคือมันได้ทุกบทจริงๆค่ะทุกคนไม่อยากจะบอกเลยนะคะ อ่า ผู้หญิงในอุดมคติค่ะอันนี้เนาะทุกๆคนต้องอยากรู้แน่ๆเลยนะคะ เขาเนี่ยไม่ได้มองนะคะ ผู้หญิงหรือสเปคของผู้หญิงที่หน้าตาค่ะยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยเขาบอกว่านะคะความสวยหรือความน่ารักหรือความ perfect หรือความหุ่นดีอะไรพวกนี้พอมันอยู่ไปนานๆเนี่ยมันก็แก่ตัวทุกอย่างมัน อ่าก็จะร่วงโรยไปตามกาลเวลานะคะสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดสำหรับผู้หญิงที่เขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยก็คือนะคะ การที่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นคนอบอุ่นนะคะสามารถเป็นแหล่งพักพิงจิตใจให้กับเขาได้นะคะบางทีเนี่ยก็อยากจะได้ผู้หญิงที่มีอายุแก่กว่านะคะหรือมีความคิดแก่กว่านั่นเองเนาะคือแบบอยากได้คนแบบอบอุ่นอะไรแบบนี้นะคะยินดีต้อนรับสู่การเป็นเขยไทยนะคะเพราะผู้หญิงไทยเนี่ยน่ารักอบอุ่นจริงใจค่ะนะคะ <laughs> แล้วก็นะคะภาพยนตร์ซีรีส์เกาหลีแล้วก็ละครต่างๆที่เขาเคยแสดงมาตั้งแต่ในอดีตตั้งแต่เดบิวต์จนถึงตอนนี้เนี่ยมีมากกว่า ยี่สิบหก เรื่องนะคะคือแบบ เยอะมากจริงๆนะทุกคนนะคะอยากจะบอกว่า ผลงานการแสดงของเขาเนี่ยคือทุกเรื่องดีหมดเลยนะคะ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะที่เขาเนี่ยนะคะดังเป็นพลุแตกในบทขององค์ชายสี่นะคะในเรื่อง Moon Lover เนาะ คือนะคะเขาเนี่ยนะคะเคยลดน้ำหนักตัวเองถึงสิบห้ากิโลเลยนะคะเพื่อที่จะแสดงนะคะ บทบาทในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็นะคะ องค์ชายสี่เนี่ยนะคะก็สามารถตกนะคะแฟนๆทั่วโลกได้อย่างไม่มีข้อกังขาเลยแหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราก็เลยนะคะได้เห็นผลงานของเขาเรื่อยๆนะคะ ก่อนที่นะคะจะมาแสดงภาพยนตร์ซีรีส์เกาหลีเรื่องล่าสุดนะคะก็ มีหนึ่งเรื่องนะคะที่ชื่อว่า Flower of Evil นะคะซึ่งเป็นเรื่องราวของนะคะ พระเอกหนุ่มที่ชื่อว่าแบ็คฮีซองนะคะซึ่งรับบทโดยอีจุนกิของเรานั่นเองแล้วก็นะคะมีเขามีครอบครัวนะคะซึ่งเป็นสายสืบหญิงที่ชื่อว่าชาจีวอนนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยแบ็คฮีซองก็ถูก เป็นผู้ต้องหานะคะในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องนะคะแล้วในเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็มีลูกสาวด้วยนะคะกับ สายสืบนะคะชาจีวอนค่ะ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่มีเรตติ้งดีมากๆเลยแหละค่ะ แล้วก็เรื่องล่าสุดนะคะที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันในตอนนี้นะคะ ซึ่งนะคะอัยการหนุ่มนะคะ ที่ โดนฆ่านะคะ แล้วก็ได้ กลับนะคะมาย้อนอดีตกลับมา สิบ ปีเพื่อที่จะกลับมาแก้แค้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็ ทำให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ชื่อเรื่องว่า Again My Life นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะคะที่กำลังนะคะติดตามผลงานของอีจุนกิอยู่นะคะ อย่าลืมตามเก็บให้หมดนะคะ เกือบ สามสิบ เรื่องเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสนับสนุนผลงานของเขาได้นะคะ ทางนะคะซีรีส์เกาหลีเรื่อง Again My Life นะคะ ซึ่งกำลังเข้มข้นเลย ตอนนี้คือเขาได้นะคะ เสียชีวิตแล้วก็ มีการนะคะฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ย้อนเวลาไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเพื่อปูทางนะคะ ให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะกลับมาแก้แค้นสสโจแทซอปนะคะ ซึ่งเป็นคนไม่ดีนั่นเองเนาะ ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอีจุนกิตลอดไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูซีรีส์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย